น้ำเกือบสูงระดับเดียวกับตลิ่งวัดเลยนะแล้วท่านขึ้นชื่อเลยนะว่า ขอพรท่านแล้วถ้าทำดีเนี่ย จะสำเร็จด้วยนะ
สวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่กับช่องซิ่งกับชายนะครับ วันนี้ผมกับคุณเชอรี่มากันที่จังหวัดพิจิตรนะครับ อยากแวะมาทำบุญกับหลวงพ่อเพชรครับ มาไหว้พระขอพรอธิษฐานครับทำให้จิตใจดีมีกำลังใจในการทำงานกันต่อไป เนื่องจากมีเวลาวันหยุดกันน้อยนะครับ ก็เลยอยากหาเวลามาทำบุญในวันออกพรรษากันมากหน่อยครับ จังหวัดพิจิตรเนี่ยก็เป็นจังหวัดที่อยู่ใกล้ๆกับพิษณุโลกของผมเองนะ จริงๆแล้วก็แวะมากินกาแฟอะไรอย่างเงี้ยกันค่อนข้างบ่อยแหละ เขาก็มีร้านกาแฟสวยๆอยู่บ้างพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็เมืองเขาก็ไม่ใหญ่นะ ขี่รถง่าย แล้วจากพิษณุโลกเนี่ยก็มาทางที่พิจิตรได้หลายเส้นทางครับ มาไม่ยากด้วย โดยเฉพาะทางลัดเนี่ยที่ขับผ่านทุ่งนา เข้ามาที่จังหวัดพิจิตรเนี่ยวิวก็ถือว่าดีมากเลยขับแล้วสบายๆครับ พิจิตรเนี่ยก็มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะนะครับ ไว้จะพาทุกท่านมาเที่ยวชมกัน อย่างฟาร์มจระเข้หรือบึงบอระเพ็ดก็ถือว่าตื่นตาตื่นใจดี ฟาร์มจระเข้เนี่ยเขามีการแสดงเหมือนสวนสัตว์เลยด้วยนะ แล้วก็เหมือนเป็นกึ่งๆสวนสาธารณะขนาดย่อมนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยร้อนด้วย เพราะเหมือนเป็นฟาร์มที่อยู่ใกล้น้ำ ไว้เดี๋ยวจะพาทุกท่านมาได้รับชมกันนะครับ แต่เดี๋ยววันนี้จะพามาทำบุญที่วัดท่าหลวง ของหลวงพ่อเพชรกันก่อนนะครับ หลวงพ่อเพชรเนี่ย มีตำนานเรื่องเล่าด้วยนะครับว่าครั้งหนึ่งเนี่ยเจ้าเมืองอยุธยาเนี่ย ในหลวงตอนนั้นเนี่ยกำลังจะยกทัพไปปราบกบฏที่เชียงใหม่ครับ แล้วก็เคลื่อนทัพผ่านจังหวัดพิจิตรนี่แหละ แล้วทางเจ้าเมืองจังหวัดพิจิตรเนี่ยณขณะนั้นนะครับ ก็ได้ทำพิธีการต้อนรับอย่างดีเลยครับ เป็นที่ประทับใจของในหลวงณขณะนั้นมากเลย พอถึงวันที่จะต้องเคลื่อนทัพออกจากจังหวัดพิจิตรไปทำศึกที่เชียงใหม่เนี่ย เจ้าเมืองพิจิตรเนี่ยก็ได้อวยพรแล้วก็ได้ขอให้ในหลวงณขณะนั้นเนี่ยถ้าได้รับชัยชนะมาในการทำศึกปราบกบฏในครั้งนี้เนี่ยอยากให้นำของขวัญเป็นของรางวัลติดไม้ติดมือกลับมาด้วย เป็นพระพุทธรูปมาประดิษฐานที่จังหวัดพิจิตรหน่อย เพื่อที่จะเป็นขวัญกำลังใจเป็นมิ่งขวัญเป็นสัญลักษณ์ของชัยชนะในการทำศึกในครั้งนี้ครับ หลังจากทำศึกได้รับชัยชนะมาแล้วเนี่ยกำลังจะยกทัพกลับ ในหลวงณขณะนั้นก็นึกขึ้นได้นะครับว่าให้คำสัญญากับเจ้าเมืองพิจิตรไว้ ว่าจะนำพระพุทธรูปหรือสิ่งมงคลมาเป็นของฝากประดิษฐานที่จังหวัดพิจิตรครับ ก็เลยได้ทำการหล่อหลวงพ่อเพชรแล้วก็ทำพิธีบวงสรวง แล้วนำมาเป็นของขวัญประดิษฐานที่จังหวัดพิจิตรแห่งนี้ครับ ประวัติคร่าวๆก็มีประมาณนี้นะครับ แต่ประวัติโดยละเอียดเนี่ยค้นไม่ค่อยเจอนะ เท่าที่ดูแล้วเนี่ยคือเหมือนเป็นตำนานเป็นเรื่องเล่าซะมากกว่าด้วยครับ
นี่นะครับน้ำมันไดนามิกซ์ออยนะครับเป็นผู้ร่วมสนับสนุนการเดินทางในทริปนี้นะครับผมกินแล้วทำให้มีแรงในการเดินทางกลางคืนหลับสนิทนะครับแล้วก็ช่วยให้สุขภาพดีด้วยลดอาการปวดเมื่อยล้าตามร่างกายได้นะนี่เป็นสารสกัดจากธรรมชาติของแท้เลย กดสั่งได้นะครับลิงก์ด้านล่างครับ นี่เราก็เดินมาทำบุญนะครับ <laughs> เอาดอกไม้ธูปเทียน โอเค ได้แล้ว2ชุด โอเคไปกัน หลวงพ่อเพชรเนี่ยเป็นที่นับถือของคนพิจิตรมากเลยนะโอ้เต็งดูน้ำนุ่นสูงมากเลย โอ้ น้ำเกือบสูงระดับเดียวกับตลิ่งวัดเลยนะ
พี่ไฮ
หลวงพ่อเพชรเนี่ยเขาเป็นที่นับถือของคนทั่วไปมากเลยนะเพราะว่าเหมือนเป็นวัดใหญ่ประจำจังหวัดพิจิตรครับ ก็จะมีคนแวะเวียนมาทำบุญขอพรและท่านขึ้นชื่อเลยนะว่า ขอพรท่านแล้วถ้าทำดีเนี่ย จะสำเร็จด้วยนะ <laughs>
มานี่
คนมาไหว้พระขอพรเยอะมากเลย
พี่ไฮมานี่พี่ไฮมานี่
ได้แล้วได้แล้วเขาจุดติดแล้ว ไป
ระวังข้างหลัง ออกไปเหรอ
น้อยไปยกหน่อยน้อย น้อยไปยก
นั่งหลบๆมาทางนี้ พอ
โอ้โห หนึ่ง สอง คนธรรมดา หนึ่ง อืม
ไปเดินดูน้ำเร็ว
ระดับเดียวกับพื้นวัดแล้วเนี่ย
อือหือ
น้ำสูงมากเลย
อืม
น้ำสูงมากเลยครับ หน้าวิหารหลวงพ่อเพชร อันนี้ผมมาในวันที่ 13 ตุลานะ ก็เป็นช่วงที่ยังอยู่ในช่วงมรสุมเนาะแล้วก็น้ำเยอะ น้ำสูงมากเลย ปกติผมมาเนี่ยน้ำจะไม่สูงขนาดนี้นะนี่อีกนิดเดียวก็จะถึง ตลิ่งหน้าวัดละ น้ำเยอะมากเลย ตรงนี้ก็จะเป็นที่จัดแข่งเรือด้วยนะ แข่งเรือเนี่ย อันนี้เขาเพิ่งจัดผ่านไปก็จะมีปีละครั้งที่นี่แหละ ที่หน้าวัดหลวงพ่อเพชรนี่แหละ ใครมาพิจิตรก็แวะมานะครับ อารามหลวงครับ
จะเล่นจะเล่นมาเร็วมามา
จับหน่อยจับหน่อยจับหน่อย
จะเล่นจะเล่นนะพอแล้วลูกพอแล้วลูก
ออกทีวีออกทีวีบ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับออกทีวีครับ
เป็นหมาขี้เล่นเนี่ย ทริปท่องเที่ยวพิจิตรเนี่ยจริงๆแล้วเขาจะมีอีกหลายที่นะที่ไปเที่ยวได้ แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเราพามา ไหว้หลวงพ่อเพชรเท่านี้ก่อน เรื่องราวในคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วย ถ้าถูกใจคลิปนี้คอมเมนต์อะไรบอกไว้ได้นะ อยากให้เราพาไปเที่ยวที่ไหน หรืออยากไปชมคอนเทนต์แบบไหน วันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ